แต่ว่าเหมือนพอตอนหนูทำ port เนี่ยพอ เหมือนหนูตั้งใจมากๆแล้วแบบ มันก็มีแว็บหนึ่งที่หนูคิดขึ้นมาว่าเออแกอาจจะทำได้ก็ได้ สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นค่ะ นางสาววรรณดาเอื้อวัฒนา เอ่อมาจากโรงเรียนสาธิตเกษตรค่ะ ตอนนี้สอบติดที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เอกการออกแบบสื่อปฏิสัมพันธ์และมัลติมีเดียค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็ก ชอบดูแอนิเมชันชอบเล่นเกม ก็รู้สึกว่าเออพอโตมาก็อยากทำงานในวงการนี้ แล้วหนูก็ไม่ได้วาดรูปได้อย่างเดียว ก็เลยอยากจะเรียนหลาย ๆ อย่าง แล้วก็คณะเนี้ย เอ่อเอกสาขาวิชานี้ก็หนูก็ไป research มาว่ามันมี พวกวิชาที่หนูสนใจที่จะเรียน แล้วก็มี หนูก็จะได้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเพราะว่า มันเป็นหลักสูตรสองภาษาด้วยค่ะ เอ่อเรียนคอร์ส drawing กับนิเทศศิลป์ค่ะ ส่วนตัวคือเอ่อหนูไม่ค่อยมีพื้นฐาน drawing สักเท่าไหร่ ก็ตอนมาเรียนก็ยังเอ่องงงะอยู่ก็พี่ติวเขาก็จะสอนตั้งแต่พื้นฐานแบบว่า เริ่มตั้งแต่การวาดเส้นก็คือลากเส้นเพื่อให้เอ่อเส้นของเรามันสม่ำเสมอ หรือว่าแบบลงน้ำหนักได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ต่อไปก็จะขึ้นไปเป็นการวาดรูปทรง การขึ้นรูปทรง แล้วก็เป็นการแรงเงา แล้วก็จะขึ้นไปที่หุ่นนิ่ง แล้วก็ของหนูก็ทำเป็น creative drawing ก็เป็นการจัดองค์ประกอบภาพก็คล้ายๆเอา drawing กับนิเทศศิลป์มารวมกันค่ะ ค่ะใน port หนูเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์ทั้งหมด ห้า โปรเจกต์ใหญ่ค่ะ ชอบโปรเจกต์ที่ชื่อว่า The Dimension of Memory ค่ะ เริ่มแรกก็คือจะเป็นโปรเจกต์ที่หนูได้เขียนนิยายเรื่องหนึ่งขึ้นมา เป็นนิยายเกี่ยวกับ Rules of Horror ที่เป็นกฎที่จะต้องปฏิบัติตามค่ะ เพราะว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก นักเขียนชาวไทยแล้วก็ต่างชาติก็เลยสนใจเรื่องนี้ค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่ได้ทำงานหลายอย่างมากๆ ก็คือเริ่มแรกก็จะเขียนนิยายประมาณ สาม ตอน แล้วก็เป็นบทนำค่ะ เป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ จากนั้นก็จะเป็น Character Design ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวเอกแล้วก็เป็นแฟนสาวของพระเอกค่ะ จากนั้นอันนี้ก็จะเป็น Storyboard เกี่ยวกับฉากต่างๆในเรื่อง แล้วก็ก็ได้หยิบฉากหนึ่งมาทำเป็นแอนิเมชันค่ะ ผลประกาศตอนเก้าโมงเช้าแต่ว่าเหมือนตอนนั้นตื่นสายแล้วเพื่อนก็โทรมาว่าแบบมิ้นแกดูผลหรือยัง นี่ก็แบบผลมาแล้วเหรอ ก็ตอนแรกก็ จริงๆก็คาดหวังแต่ก็แบบเผื่อใจไว้แล้วบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ จำได้ว่าตอนนั้นนั่งอยู่กับแม่แล้วก็นั่งเปิดผลด้วยกัน ก็ผลออกมาก็คือติดแล้วหนูแบบ หนูดีใจมากหนูร้องไห้หนูแบบหนูวิ่งรอบบ้านเลยเพราะว่าดีใจมากๆก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากที่ตัวเองติดแล้วค่ะ เอาจริงๆตอนแรกหนูก็ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้เพราะว่า ก็หนูก็เป็นคนที่ผิดหวังมาเยอะแต่ว่าเหมือนพอตอนหนูทำ port เนี่ยพอ เหมือนหนูตั้งใจมากๆแล้วแบบมันก็มีแวบหนึ่งที่หนูคิดขึ้นมาว่าเออแกอาจจะทำได้ก็ได้ ก็สุดท้ายก็ทำได้จริงๆ บรรยากาศก็โอเคมากๆแล้วก็เออเหมือนเหมือนทั้งเอ่อทั้งที่ติวเนี่ยก็เป็นสีขาวหมดเลยก็รู้สึกว่าสบายตาแล้วก็เอ่อพวกการจัดที่นั่งอะไรเงี้ยมันแบบทำให้หนูมีสมาธิกับงานสามารถโฟกัสกับงานได้มากขึ้น พี่ติวก็ใจดีมากๆเพราะว่าตอนนั้นน่ะตอนที่หนูมาติวก็คือเป็นช่วงที่ใกล้ๆจะส่ง port แล้วเป็นประมาณเดือนเดือนสองเดือนก่อนที่จะส่ง port ค่ะ ก็พี่ติวก็ช่วยเคี่ยวเข็นหนูช่วย ผลักดันหนูเพราะว่าหนูเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างช้าเขาก็จะแบบคอยว่าแบบมิ้นทำงานให้เร็วขึ้นแล้วก็ช่วยหนูสอนหนูจัดตารางเวลาเพราะว่าปกติหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยจัดตารางเวลาพี่ติวเขาก็แบบอาทิตย์นี้จัดตารางเวลามาว่าอาทิตย์นี้จะทำอะไรบ้างมีงานอะไรที่จะต้องทำบ้างเอ่อแล้วก็คือหนูอ่ะเป็นคนที่ไม่มีพื้นฐาน drawing เลยแต่ว่าพี่ติวก็ใจเย็นกับหนูมาก มากๆเพราะว่าบางทีหนูอาจจะแบบ เออเพราะว่าไม่มีพื้นฐานเลยอาจจะยังทำได้แบบ เออไม่ดีแต่ว่าพี่ติวก็คอยสอนหนูมาเรื่อยๆจนหนูก็มันทำให้หนูมั่นใจในงาน drawing ของตัวเองมากขึ้นค่ะ คือสิ่งที่หนูอยากจะฝากบอกก็คือก็ขอบคุณมากๆที่คอยทำให้ที่ทำให้แบบ เด็กคนหนึ่งก็ทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จก็หนูดีใจมากๆที่แบบได้เรียนได้มาเรียนที่ Jammer แล้วก็ได้เจอพี่ติวดีๆที่คอยสอนหนู ทำให้หนูพัฒนาตัวเองได้ แล้วก็มีความมั่นใจในงานตัวเองมากขึ้นชอบงานตัวเองมากขึ้น ก็มีความสุขมากๆค่ะที่ได้มาเรียนที่ Jammer ขอบคุณมากๆค่ะ